เคยเหนื่อยกับความฝันที่ไม่ได้เป็นดังตั้งใจ อดทนกับชีวิตที่เริ่มจะท้อและหมดไฟ
เราเชื่อว่าปี หกสี่ นั้น
แต่เธอได้เข้ามาเปลี่ยน
เราจะ ทำงาน อย่าง smart
ให้ ฉันเป็นคน
We gonna work smart for every dimension of life of Thai citizen นั่นคือ
ใหม่ ได้เจอวันที่สดใส
wording ที่เราตั้งมั่นเป็นปณิธานในการขับเคลื่อนอย่างนรชนและเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถต่าง
กว่าเคย มีเธอในทุกเช้าในตอนที่ฉัน นั้นตื่นมา อยู่ข้างกันเสมอแม้ตอนที่ฉันนอนหลับตา มีเธอเป็นทุกๆสิ่ง และทุกๆอย่าง จับมือพากันก้าวไป และในวันนี้ จะไม่ทำให้เธอผิดหวัง
ผมเชื่อว่าคนไทยเราจะเป็นคนที่มีความสามารถ
แม้จะต้องแพ้พ่าย
และคนไทยเราจะเป็นคนที่จะก้าวผ่าน
กลับไม่นอนร้องไห้
ทั้งวิกฤต และจะก้าวผ่านในการเปลี่ยนแปลงของยุคเศรษฐกิจได้
จะยากยังไง จะ
พวกเราทุกคนต้องขอขอบคุณเพื่อนทุกคนขอบคุณพี่ๆทุกคน
ฝ่าฟัน ขอแค่ยัง สู
ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ทุกค้นที่ให้ความอุดหนุนช่วยเหลือเรามาโดยตลอดนะครับก็ในนามของ depa วันนี้เราต้องขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างยิ่งครับ
ฉันจะไม่มองกลับ หลัง
ขอบคุณมากครับ
จะยากเย็นสักเท่าไรไม่เคยเธอคอยชิดใกล้ ขอบคุณจากใจที่วันนี้ยังมีเธอ ก้าวไปพร้อมกัน